วันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาตามหาความลับใหม่กันดีกว่านะ
ตามหาความลับใหม่แล้วไปเกี่ยวอะไรกับเปลี่ยนเสื้อผ้าล่ะ
ก็จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไงถึงจะต้องตามหาความลับใหม่ได้นะ
วันนี้เราจะต้องใช้ชุดซ่อมรถเหรอ
ใช่เราจะต้องใช้ชุดซ่อมรถเท่านั้น
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบัวว่าไงอะ
เจ้าโบบอกว่าตอนนี้ชุดซ่อมรถเนี่ยเขามีอุปกรณ์เสริมด้วยนะ
ฮะอุปกรณ์เสริมอะไรงั้นเหรอ
บูบู
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
หมวกกันน็อกเหรอเนี่ย
ใช่หมวกกันน็อกเปลี่ยนสีได้แล้วขอบอก
โอ้โหเท่เลย
ฮะพี่เอกใส่หมวกกันน็อกมาแล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนใส่มั่งดีกว่าหมวกกันน็อกของพี่ฝนอ๋อนี่ไงน่ารักจังมีสีชมพูด้วย
มีแบบครึ่งใบกับเต็มใบด้วยพี่ฝน
อ๋อนี่ไงหมวกกันน็อกรูปคุณไก่
หมวกกันน็อกรูปคุณไก่เหรอ
ใช่น่ารักจังเลยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนใส่หมวกกันน็อกอันนี้ดีกว่านะพวกเราปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนเนี่ย
ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง
ยืนอยู่ตรงนี้นายยืนอยู่ตรงไหนงั้นเหรอ
หันมามองกันมั่ง
เดี๋ยวก่อนนี่ไงฉันเจอนายแล้ว
ต้องพาฉันไปด้วยใช่เปล่า
ใช่ถ้าไม่พานายไปแล้วฉันจะเล่นกับใครนะ
งั้นฉันตามไปเองก็ได้นะ
มาเร็วๆเข้าปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันจะต้องไปตามพี่เอกก่อน
พี่เอกเขาก็อยู่บ้านเขานี่นา
ใช่เขาอยู่บ้านแต่ทำไมฉันวิ่งติดกำแพงจังล่ะ
อย่าดึงฉันไป
อ๋อฉันรู้แล้วฉันจูงมือนายมานี่เองฉันถึงได้วิ่งติดกำแพงบ่อยๆเดี๋ยววันนี้เราไปตามหาความลับกัน
ว่าไงเหรอพี่ฝน พี่เอกต้องพาโบไปด้วยไหม
ใช่เดี๋ยวพี่ฝนพาโบไปด้วย
โบ
โบมาเร็วเข้า
บู
มาเร็วมาเร็วเข้าเดี๋ยวเราไปตามหาความลับใหม่มาทางนี้เราจะต้องใช้รถ
เราต้องใช้รถด้วยเหรอ
ใช่เราจะต้องใช้รถเริ่มต้นจากรถบ้านพี่เอกก่อนก็แล้วกัน
รถของพี่เอกเนี่ยนะ
ใช่รถคันนี้แหละรับรองได้เลยว่าจะต้องไปได้ไกลแน่นอน
แล้วเราจะขึ้นรถแบบนี้ไปได้ครบทุกคนเหรอ
อ๋อไปได้ครบทุกคนแน่นอน
ฉันเกาะข้างบนก็ได้
เดี๋ยวพวกพี่นายกอดีๆนะ
อ่ะเกาะอยู่
กอดีๆนะอย่าให้หล่นนะ
ไม่ต้องกลัวหล่น
ฉันกลัวนายหล่นจังล่ะ
แล้วพี่ฝนจะไปที่ไหนอ่ะ
เอาไปที่นี่แล้วเดี๋ยวพาไป
ไปไหน
เอานี่เลยไปที่ทะเล
ความลับใหม่อยู่ในทะเลเหรอ
ใช่ความลับใหม่อยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
หยุดก่อนจอดรถก่อนแป๊บหนึ่ง
พี่ฝนเป็นคนขับ
ใช่พี่ฝนเป็นคนขับเพราะฉะนั้นหลังจากที่พี่ฝนจอดรถแล้วก็จะต้องมาทำมานี่เขาเรียกว่าแหลมกระโดด
โบลงไปยืนได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนดูท่าทางโบ้เขาน่าจะกลัวนะวันนี้นะ
ว่าแต่ว่าทำแหลมกระโดดตรงนี้ไปทำไมเนี่ย
เอาหน้าเอาหน้าตามมานะตามมา
ตามไปอยู่เนี่ยพี่ฝน
มาเร็วเข้า
ขอฉันนั่งข้างในมั้งนะ
ฮะกอดีๆนะพี่เอกนะ
ไม่ต้องกลัวเกาะแน่นมากเลยตอนเนี้ย
กอดีๆนะกำลังจะออกรถแล้วเอาละนะ
ไปไหนเนี่ยพี่ฝน
นี่ไงกระโดดมาตรงนี้เอาละกระโดดเลย กดตรงนี้เดี๋ยวก่อนกด
เดี๋ยวก่อน
action
เดี๋ยวก่อน
ฮะทำไมเหรอ
แล้วทำไมฉันอยู่ข้างบนน่ะ
อันนี้นี่ไงพวกนายหล่นลงมาแล้ว
โอ้
นี่ในเกมนะถ้าในชีวิตจริงทำไม่ได้นะทุกคน
แล้วทำไมรถค้างอยู่ตรงนั้นน่ะ
จะบอกว่าความลับใหม่วันนี้คือรถลอยกลางอากาศได้
รอฉันด้วย
มาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันจะพาไปดู
ว่าแต่ว่าทำไมรถไปลอยอยู่กลางอากาศอย่างนั้นน่ะ
ก็นี่ไงพอเวลาพี่ฝนนะขับรถมาแล้วกระโดดมาไกลๆกด action ปุ๊บเราจะสามารถทำให้รถลอยค้างบนอากาศได้
ค้างได้ยังไงกัน
เห็นไหมฉันบอกแล้วอย่างเท่เลยละขอบอก
ค้างแบบนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ค้างอยู่อย่างนี้แหละไม่ไปไหนเหรอ
ลองเข้าไปดูได้ไหม
ไม่ได้ยังเข้าไปไม่ได้เพราะว่าฉันจะต้องทดลองคันต่อไป
คันไหนอ่ะ
คันนี้รถพี่เอกไปแล้วคันต่อไปนายลองทายดูซิว่าฉันจะไปเก็บรถคันไหนต่อ
รถผอ.
ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวก่อนรถฉันเองต่างหาก
แล้วรถพี่เอกจะเอาลงมายังไงอ่ะ
ลงไม่ได้ตอนนี้
ฮะยังลงไม่ได้อีกเหรอ
ใช่ลงไม่ได้ตอนนี้เราจะต้องมาที่นี่ก่อน
แล้วพี่ฝนจะกลับมาเอารถที่บ้านเหรอเนี่ย
ใช่ต้องกลับมาเอารถที่บ้านเพื่อไปทำให้รถของพี่ฝนนะกระโดดขึ้นไปแล้วก็ลอยกลางอากาศได้
จะเอารถขึ้นไปลอยอีกคันหนึ่งทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะก็วันนี้จะทดลองดูไงว่ารถสามารถลอยค้างบนอากาศได้หลายคันหรือเปล่า
แล้วเราจะเอารถที่ไหนไปซื้อกับข้าวอ่ะ
นี่โอ้โห ลอยได้แถมฉันยืนได้อีกต่างหาก
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนรถเนี่ย
แล้วจะออกไงเนี่ย
อ๋อออกไงเหรอ
เปิดประตูให้ด้วยดิ
เอาเปิดประตูนะ
เปิดประตูด้วยดิ
เอาเปิดก็เปิด1 2 3เปิดประตูเลย
บู
เดี๋ยวก่อนนะบอรถคันต่อไปลองทายดูซิพี่ฝนจะไปเก็บรถคันไหน
ต้องเป็นรถของคุณลุงผอ.แน่นอน
ไม่ใช่
รถใครอ่ะ
รถไมกี้
รถไมกี้งั้นเหรอ
ใช่รถไมกี้อยู่ใกล้บ้านเรามากที่สุดเดี๋ยวก่อนลืมไปเลย
ลืมอะไรพี่ฝน
มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่
รถมอไซค์ใครอ่ะ
นี่ไงรถมอเตอร์ไซค์พี่เอกนี่ไง
เดี๋ยวก่อน
ไม่อ่ะ
แล้วรถมอไซค์พี่เอกไปขี่ขึ้นไปแบบนั้นแล้วจะเอาลงมาไงอ่ะ
เอาเดี๋ยวลองดูไงมาเร็วเข้าดูซิว่ารถจะสามารถลอยค้างอยู่บนกลางอากาศได้ไหมอ่ะ
รอฉันด้วย
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊ก
จะขึ้นยังไงให้ทันเนี่ย
ไปแล้วนะ ลอยได้ไหมอ่ะ
พี่ฝน
ฮะทำไมงั้นเหรอ
เอารถลงมาไงล่ะคราวเนี้ย
เดี๋ยวก่อนโอ้โห ลอยขึ้นไปบนอากาศได้จริงด้วยแฮะ
คือว่า
เดี๋ยวขอยืมรถหน่อยนะคะ
ยังพูดไม่จบเลยครับ
ขอยืมรถแป๊บเดียวค่ะ
เขาจะขอยืมรถไปทำอะไรเหรอครับ
นี่ไงคะลองทดลองดูว่ารถจะลอยค้างอยู่บนกลางอากาศได้จริงหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวเลยนะครับคุณลุงไม่รู้
ใช่แล้วล่ะค่ะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวนำมาคืนได้ทุกคันเลยค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าคันนี้น่าจะลอยไกลสุดเลยเนี่ย
ฮะจริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวทดลองดูดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันขอถอยรถก่อนแน่ตั้งหลักเรียบร้อยไปแล้วนะ เอาละ1
โอ้โห
2 3ไปเล ยนี่ลอยค้างกลางอากาศได้ของจริง
รอฉันด้วย
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ในรถ
นายอยู่ในรถเหรอ
กำลังจะออกอยู่เนี่ย
อ๋อนี่ไงจริงด้วยนายอยู่ในรถ
จะให้ฉันทำยังไงอ่ะ
ฉันกำลังจะไปหานาย
แล้วพี่เอกไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ข้างล่างนี่ไง
มาเร็วค่ะรถคันต่อไปของคุณลุงไม่รู้
รถคันไหนอะพี่ฝน
นี่ไงรถคันนี้
คันนี้จะวิ่งขึ้นไปได้ไงอะ
เอาเดี๋ยวลองดูลองถอยไปไกลๆดูก่อนนะ
เอาจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่ปุ๊กปิ๊กนายเกาะให้ดีนะ
ฉันจะเกาะตรงไหนได้ล่ะคันเนี้ย
เกาะอยู่กระบะหลัง
ไปเลย
ไปเลยไปเลยนี่โอ้โห คันนี้ไปไม่ค่อยไกล
ว่าไงอ่ะ
คันนี้ไปไม่ไกล
ทำไมอ่ะ
ก็คันนี้ดูท่าทางรถน่าจะเบาหรือเปล่า
อ๋อรถคงจะเบาอ่ะคันเนี้ย
คันต่อไปนี่เลยรถไมกี้
พี่ฝนไปยืมรถไมกี้มาเหรอ
ใช่ไปยืมรถไมกี้มาเอาละนะ1 2 3ไปแล้วโอ้โหคันนี้
เดี๋ยวก่อนครับ
ไปไกลเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนครับ
ใครพูดงั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเรื่องอะไร
พี่ฝน
นี่ไงว่าไงเหรอ
ไมกี้ถามว่ารถเขาไปไหนแล้ว
รถอยู่นี่ค่ะ
รถอยู่ไหนครับ
รถอยู่ข้างบนกลางอากาศค่ะ
อ้าวรถไปติดอยู่บนกลางอากาศกันหมดเลย
ใช่แล้วขั้นต่อไปคุณลุงผอ.คะหนูขอยืมรถหน่อยนะคะ
ได้เลยจะเอารถไปทำอะไรกันเหรอ
เอาวันนี้จะพารถไปลอยกลางอากาศค่ะ
รถอะไรจะไปลอยกลางอากาศได้นะ
รถคุณลุงผอ.นี่แหละค่ะลอยกลางอากาศได้
รถของผอ.ไม่เคยไปลอยกลางอากาศได้เลยนะ
เดี๋ยวจะทดลองทำให้ดูคราวนี้แหละนะคะ
โอ้ลืมตามไปดูเลย
มาแล้วเข้าเอาล่ะกำลังไป1 2 3ไปเลยโอ้โห
โอ้
รถคันนี้ไปไกลจะมากเลยถ้าพี่ฝนไม่กดกระโดดนะสงสัยตกน้ำแน่
รถคุณลุงผอ.ทำไมไปไกลสุดเลยอ่ะ
โอ้ไปไกลมากเลยล่ะขอบอก
นี่แอบเครื่องแรงนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะคันต่อไปคันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวรถที่บริษัทไหวอ่ะเนี่ย
ไหวแน่นอน หัวหน้าครับจะเอารถที่บริษัทไปไหนงั้นเหรอครับ
ขอยืมหน่อย
เดี๋ยวยืมรถคันนี้ไปใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวมาคืนจ้ะ
ไปเลยพี่ฝน
ให้ไปเลยนะ
โอ้รถไปแรงมากเลยอ่ะ
อยากจะบอกว่ารถคันนี้แรงมากเอาละนะไปเล
โบ
ยโอ้โหคันนี้เกือบตกน้ำ
พี่ฝนทำไงดี
ว่ายน้ำตามมา
รอแป๊บหนึ่ง
มาเร็วเข้าตามมานะตามมา
โบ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 
เดี๋ยวโอ้โหคันนี้ลอยค้างอยู่กลางอากาศมาไกลมากเหรอ
เหมือนกับว่าคันนี้จะหันหลังกลับมาด้วยเนี่ย
ใช่มาเร็วเข้าทางนี้รถที่อยู่ในอะไรนะ ร้านขายรถ
เขาเรียกโชว์รูมครับผม
ใช่แล้วคันนี้มาใหม่อย่างเท่เดี๋ยวเปิดกระจกกับเปิดซันรูฟก่อน
ว่าแต่ว่าจะเอารถไปไหนแล้วครับ
อ๋อจะพารถไปลอยกลางอากาศนะคะ
รถนะครับไม่ใช่เครื่องบิน
ลอยได้แน่นอนรับรองได้เลยลอยค้างอยู่กลางอากาศได้แน่นอน
มาแล้วพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
มาแล้ว
โบ
บู
โอ้โหโบนี่วิ่งมาแต่ไกลแหละ
โบวิ่งตามมาแล้วก็กระโดดขึ้นมาทันด้วยนะ
เอาละนะจะไปแล้ว1 2 3จะลอยได้หรือเปล่าเนี่ย
ท่าทางเหมือนจะไม่ค่อยไหวเลยแฮะ
ฮะรถไม่ค่อยแรงแฮะโอ้โห
โอ้
เกือบไป
ชนกันไปชนกันมาแต่ก็ยังลอยมาได้
ฮะยังค้างอยู่กลางอากาศคันนี้หล่นลงมาเกือบถึงท้องทะเล
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่นั่นไงนิดเดียว
อ้าวงั้นเหลืออีกคันหนึ่งใช่ไหม
ใช่คันต่อไปนี่เลยคันใหม่
คันใหม่
ใช่คันใหม่คันนี้ นี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีด้วย
โอ้ คันนี้วิ่งแรงมากเลยนะ
ใช่คันนี้วิ่งแรงมากเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีนี้ก่อน
ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ไงอยู่ที่ร้านซ่อมรถ
อ้าวไปร้านซ่อมรถตอนไหน
ขอเปลี่ยนสีรถก่อนก็แล้วกันนะ
คราวนี้เปลี่ยนเป็นสีอะไรพี่ฝน
เปลี่ยนเป็นสีชมพู
อยู่ไหนเนี่ยพี่เอกวิ่งตามหาอยู่
อยู่ที่ร้านซ่อมรถไง
มาเร็วเข้าโบ
มาเร็วเข้าตอนนี้พี่ฝนกำลังจะขับไปแล้วอยู่ไหนกันหมดแล้ว
กำลังวิ่งตามไปอยู่นี่ไง
กำลังวิ่งตามมาก็เหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยก็แล้วกันทะเล
เจอกันที่ทะเลเลยเหรอ
ใช่เจอกันที่ทะเลเลยเพราะว่าพี่ฝนขับรถมาถึงแล้ว
ไปพวกเราวิ่งกลับกันดีกว่า
เอาแล้วนะไปเลยโอ้โห คันนี้ไปไกลกว่าใครเพื่อนเลย
คันไหนอะพี่ฝน
คันสุดท้ายเนี่ยคันอะไรนะคันที่เขาอัปเดตมาใหม่เนี่ย
อ๋อรถกระบะน่ะเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวขอยืมรถคันนี้ก่อนดูท่าทางคันนี้น่าจะแหล่ง
แล้วไหนบอกอยู่ทะเลไม่เห็นมี
นี่ไงกำลังจะมาเปลี่ยนสีรถโอ้โหโอ้โหโอ้โหดีนะอยู่ในเกมถ้าในชีวิตจริงห้ามทำเด็ดขาด
กว่าจะวิ่งตามมากันทัน
เดี๋ยวก่อนเบอร์มาแล้วเข้าตามมาที่ทะเลนะ
บู
ที่นั่งไม่พอ
ที่นั่งไม่พอก็ไปก่อนคันนี้แรงเกินไป
ใช่คันนี้แรงเกินไปนะแรงมากเลยครับนี่นะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเบรกไม่อยู่แล้วเนี่ย
นี่รถหรือยานอวกาศเนี่ย
พี่สาวคนสวยระวังรถด้วยนะคะ
คันนี้จะไปถึงไหนกันนะ
เอาแล้วนะไปเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหถ้าพี่ฝนไม่กดหยุด stop action แล้วก็มีหวังไปไกลที่สุดแน่นอน
เราคงได้ออกจากทะเลกันนะ
นี่ไงนี่ไงดูสิรถแต่ละคันมากันแบบไกลมากเลยนะ
ไหนขอฉันดูหน่อย
นี่ไงคันนี้รถของฉันแล้วก็คันนี้รถของใครน่ะ
น่าจะเป็นรถของพี่สาวที่ขายประกันนะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
แล้วเพจอยู่ไหนอ่ะ
บินมากับโบอยู่เนี่ย
อ๋อบินมากับบ่ออ๋อนั่นไงเจอแล้ว
ตามไม่เคยจะทันเลย
มาทางนี้แล้วเข้าพี่ฝนอยู่บนรถ
กำลังตามไปแล้วรอแป๊บหนึ่ง
อยู่ทางนี้ทางนี้มองเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้ว
นี่ไงนี่ไงโอ้โห วันนี้เราขับรถกันมาลอยกลางอากาศได้หลายคันเหมือนกันนะ
ใช่แล้วลอยไกลไม่ไกลแล้วแต่ความแรงของรถนะ
ถูกต้องเลยแล้วที่สำคัญนะเดี๋ยวพี่ฝนทดลองความลับอะไรบางอย่างให้ดูอีก
บูบูบู
นี่ไงพอเราเข้าไปขับรถใช่ไหมจะเกิดแบบนี้เลย
อ้าวหล่นลงมาเฉยเลยอะ
ใช่รถหล่นลงมาเฉยเลยพวกเรา
ที่สำคัญคือพี่เอกยังยืนอยู่ได้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ
พี่ฝนจะทำอะไรอะ
เดี๋ยวจะบอกความลับอีกอย่างหนึ่ง
ความลับของอะไรอะ
หลังจากที่พวกเราขับรถลอยได้กลางอากาศแล้ว
แล้ว
พี่ฝนเนี่ยนะสามารถเดินกลางอากาศได้ด้วย
จะเดินยังไงกลางอากาศ
นี่ไงพี่ฝนสามารถเดินกลางอากาศได้
เอาแล้วไปเดินได้ไงน่ะ
เห็นไหมอันนี้คือความลับอีกอย่างหนึ่งไง
อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
อยู่ข้างบนนี้กำลังเดินไปหา
แล้วจะเดินไปยังไงล่ะคราวนี้
เดินมายังไงอ่ะ
อ้าวพี่เอกจะเดินขึ้นไปยังไง
เดี๋ยวพี่ฝนเดินลงไปหาเองก็แล้วกัน